แสนดวงที่เมืองลำพูน นะครับเอาละครับ นี่ ความยิ่งใหญ่ของแสนดวงเมืองลำพูนนะครับที่พิธีกรคือนายก เอาเลยเลยเนาะเออ เฮ้เฮ้
เอาละครับจะขึ้นแล้วนะครับ
เวที อ่ะปลัดไปไหนปลัดทุกคนนะ เฮ้ย เออประธานสบาย ทีมงานทุกคนนะ ขึ้นแล้ว
โอ้ ใครจะขึ้นแล้วนะครับ
ขึ้นแล้วนะครับใกล้จะขึ้นแล้ว
คอยขึ้นนะครับตั้งที่นี่นะครับ
ทีมงาน อันนี้
สลาเขารับทราบนะครับหกโมงห้าเนี่ยปีหน้านะ
ขึ้นแล้วนะครับ
บอกต่อๆกันไปตัวเอง นะครับ
โอ้ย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 
หกห้านะครับแต่เย็นๆนะครับตบมือได้เลย
ไปแล้วครับ
โอ้สุดยอดนะครับสุดยอด โอ้ หันหน้าไปทางพระธาตุโอเคเนาะก็สวยงามมากนะครับหันบางสวยงามนะครับนี่
อ่าเทศกาลโคมแสนดวง
โอ้ สลามีปัญหาถวายตาในวันนี้นะครับสาธุสาธุสาธุ
ครับวันนี้ช่องชีวิตใหม่อยู่ที่ใจวันนี้พาเพื่อนๆมาเที่ยวงาน แข่งขันโคมลอยวัด พระธาตุหริภุญชัยนะครับผม โคมที่ผมถ่ายอยู่นี้ก็เป็นโคม เขามาแขวนโคม ในวัดพระธาตุกันนะครับ ส่วนบริเวณการแข่งขันโคมนี้จะเป็นอีกฝั่งหนึ่งนะครับ เดี๋ยวไปชมกันเลยนะครับภาพบรรยากาศ
เชิญทีมงาน ทีมงานปล่อยโคมแฟนซีที่ใช้เวลาประมาณสามสี่เดือนมาถ่ายรูปครับคุณพระนาอันนี้ผมใช้เนาะ เออเต้นยกเดียวยกเดียวเหรอ โอ้ยขนาด ฮะ อันนี้ตัว พอเป็นพี่น้องที่มาทานโคม
อันนี้ใช้ทั้งหมดหกร้อยแผ่นนะครับ
โคมนะครับมาดู
น่าจะเป็นโคมที่ใหญ่ที่สุดของวันนี้ละ
โคมที่ทางเทศบาลร่วมกับวัฒนธรรมร่วมกับ
โคมตัวนี้นะครับหกร้อยแผ่นนะครับ
ทีมงาน
เอามาใช้ประกอบกันนะครับ
นะครับที่ทำโคมนะครับ หกร้อยแผ่น นะครับทีมงานบอกเลยนะหกร้อยแผ่นมันยากขนาดไหนขนาด ตะกี้เราดูสามสิบหกเจ็ดสิบสองอันนี้หกร้อย นะครับตะกี้ทดลองลมนะครับมันกว้างมันใหญ่ แล้วมันเป็นหูกอย่างนะครับอันนี้หกร้อยนะครับเป็นครั้งแรกของเมืองลำพูนนะครับ
เดี๋ยวมาดูนะครับว่าใหญ่ขนาดนี้มันจะขึ้นยังไงนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับเพื่อนๆ
นะครับที่โคมใหญ่ที่สุด นะครับที่เฮาหันกันเจอนะครับคนที่มาตามโคมนักท่องเที่ยวอย่างต่างๆอันนี้เป็นประวัติประวัติศาสตร์เมืองลำพูนนะครับ พร้อมกับทีมงาน เป็นศิษย์ยกเห็นเหมือนกันนะนะครับเจ้าคุณเสียเห็นเหมือนกันนะครับยิ่งใหญ่ที่สุดซึ่งคนลำพูนเองเป็นคนจัดเลยก็เคยหันนะครับ ยิ่งใหญ่ ยิ่งใหญ่ครับโคมแสนดวงเมืองลำพูน นะนัดทางไหนวะ ทางนี้มาอ่านี่นี่สวย นะ นะครับ อ่าโอเคโอเค
เดี๋ยวดูนะครับว่ามันจะขึ้นกันยังไงนะครับ
ถึงนะครับ
เครื่องบินนี้ไม่ต่ำกว่า สามสิบสี่สิบ ลำครับ
แล้วนะครับงามที่สุด นะครับ เป็นทรง โคมล้านนาเฮานะครับในโคมแสนดวงในงานเทศกาลโคมแสนโคมที่ใหญ่ที่สุด นายกก็เคยหันนะครับตบมือนะครับผมเป็นพี่น้องตบมือได้ตบมือทีมงานนะครับ ตบมือได้ครับ ครับ ครับ นะครับโคมที่ใหญ่ที่สุด นะครับท่านมหาพิสดาร ท่านมหาพิสดารครับใหญ่วะ นะครับ ครับฟังนะครับ ครับของแสงดวงที่เมืองลำพูน นะครับเอาละนะครับ สุดยอดครับปีนี้สุดยอดถึงแม้โควิดนะครับเออครับเป็นประวัติศาสตร์ของเมืองลำพูนพร้อมกับโอ้ งามสุดยอด สุดยอดสุดยอด
กำลังจะขึ้นแล้วนะครับไปแล้ว
เอสุดยอดเอ ตบมือนะครับตบมือทีมงานเอ เอ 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 เอ
โอ้ย้อนแสงครับเสียดาย มันย้อนแสงนะครับเสียดายมากเลย
เอ สุดยอดสุดยอดเอ
เสียดายนะครับภาพย้อนแสง
ภาพนะครับภาพประวัติศาสตร์ ภาพประวัติศาสตร์นะครับ
ไม่งั้นจะสวยงามมากเลยครับ
อ่าเป็นโค้งนาเครื่องบินลงแล้วทีมเนี่ยไปไหน อันนี้ฮะ เอ๊ะนำมาโชว์ลำพูนเนี่ยโคมแสนดวงด้วยจิตศรัทธา
อันนี้มาลุ้นกันครับว่าจะเป็นตัวอะไรนะครับ
นะครับ เก้าร้อยแปดผืน นะครับแปดร้อยผืนนะครับ แปดร้อย นะมันยิ่งใหญ่แท้ในโคมแสนดวง
อันนี้แปดร้อยผืนนะครับ
ครับเรียนคณะกรรมการนะครับทีม
ใช้แผ่นแปดร้อย
อ๋อ
ต่อไปไม่ผูก
แผ่นนะครับ
อ๋อนี่ยกหูแล้ว
โคมลอยนะครับ
หูแล้วลูกน้องบอกแค่ตัดแค่ตัดกระบองเพชรเล่นเล่นหูนะ แค่ตัด อ่าตัวแค่ตัดกระบองเพชรแต่มันจะมี ใช่มันจะแค่ตัดก้านี่ ตัวแค่ตัดอ่ะ ไม่ดีมือ อ่าตัวอย่างน้อง
โอ้ใครได้ตัวนี้เนาะ
ตัวอย่างนี้ตัวนู้น ต้องรอมันได้กันหน่อยทีม ทีมงานตัวอย่างคนเข้าไปได้เป็นคนว่า นะครับ นะครับ คนทำคือทีม ทีมงาน นะครับแผ่นทุกแผ่นก็ปฏินะครับมันเป็นความตื่นเต้นของคนลำพูนทุกแยก ทุกยอด ไม่ได้ยินเสียงทุกแยก มีเสียงเยอะ
ใหญ่จริงครับตัวนี้สุดๆเลยครับ
เอาไปไป นะครับ มันยิ่งใหญ่กว่าปีแล้วนะครับเหมาะกับเทศกาลโคมแสนดวงนะครับเดี๋ยวมาอู้ปีหน้านี่เขาจะนายกเอายิ่งใหญ่นี่แปดร้อยผืนเด้อ แปดร้อยผืน กระดานนะครับที่เขาทำว่าวเนี่ย นะครับ
ดูโคมว่าใช้แปดร้อยผืนเนี่ยมันจะขึ้นหรือเปล่า
อลังการเนี่ยอันไหนมัน มัน อันไหนที่มันหัวนะครับทีมงานก็เป็นนี้มันใจแค่ตัดนะครับ มันใจแค่ตัด
คล้ายๆบอลลูนเลยนะครับ
ตัวไปแค่ตัด เสียฝีมือมันทำแค่ตัดอ่าเดี๋ยวมันบอกว่าต้องตั้งให้กับลูกกระต่าย
ขอบคุณมากครับ
ว่ามันเป็นตัวอย่าง นะครับเพราะคนทำก็บอกว่าจะเอาอย่างนะ ว่าเป็นตัวอย่าง นะครับมันก็เป็นการภูมิปัญญาท้องถิ่นที่ออกมาตั้งเสียเลยเลยเลย
ดูนะครับ
เลยอ่ามันเคยฮะ ฮะ มันเคยฮะ มันเคยฮะความยิ่งใหญ่ของโคมแสนดวงเมืองลำพูน นะครับที่พิธีกรคือนายก
น้องเอมเอมถ่ายรูปให้น้องหน่อยเออน้องไปละ
อ่า เอาเลยคนนั้น อ่าคนนั้นไป เพราะเขาก็มาสามสี่คนนะ ตัวอย่างนั้นเฉลยยัง เฉลยยังตัวยัง ก็คนทำยังบอกโอ้ตัวอย่างนี้ เนาะ ฮะมันยิ่งใหญ่แน่ๆในโคมแสนดวงนี่นะ นะครับทำให้ โคมเป็นอลังการสุดยอด โอ้ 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 โอ้ต้องดูทีมงานนะครับต้องดูนะครับเราจะได้โอ้ สรุปแล้วเป็นตัว สรุปแล้วเป็นตัว
พามาดูวิธีการให้คะแนน
ทางมีคะแนนมีสองหน้าเนี่ย
ครับช่วยอธิบายการให้คะแนนให้หน่อยครับว่ายังไงนะครับ
อันนี้ใจเจ็ดร้อยแผ่น แปดร้อยเอ๊ะตัวใหญ่ๆนี่นายกเพิ่มเงินรางวัลที่แผ่น
ก็เกณฑ์มันก็มีไอ้รูปทรงสีสัน
ห้าร้อยห้า
ลูก
อ่ารูปทรง
ร้อย
เล่น
สีสันอ่าลูกเล่น
นะครับ
แล้วก็
ครับเนี่ย
เออได้ประทับใจ
กรรมการที่เขาให้คะแนนนะครับ
เดี๋ยวมาตีนายกเลย
การขึ้นสู่ท้องฟ้า
ตะกี้สามแกเลย
การขึ้นสู่ท้องฟ้านี้
จำไว้เด้อ ขอ
เราก็ต้องเราก็เอามาเอามา
ท่านเลขานายกกับเพื่อน
เอามาเทียบกันตรงเนี้ย
เพื่อแก่นห้างครับ
ครับ
ว่าขึ้นตรงมาก
อัน
อีกลูกหนึ่งมันจะมัน
อ่าครับ
แม่ปีหน้าเพิ่มรางวัลให้นี่นะ
จะเฉียงกว่าลูกนั้นไปหน่อยหนึ่ง ขึ้นนิ่งไหม
เอาเออเออ
หรือขึ้นแบบ
อ่าครับ
แม่ปีหน้ารางวัลหมื่นหนึ่ง
แกว่งไปแกว่งมา อย่างเงี้ย
โอ้ถ้านิ่งกว่าก็ก็ดีกว่า
โอ้วันนี้ผม นายกเพิ่มให้ห้าร้อย
ครับถ้า ถ้าสมมติว่าอย่างอื่นมันมันมันพอๆกันนะ
เมื่อกี้ลดไปแล้วสอง
ครับ
แต่ถ้ามันไม่ปล่อยหางลูกเล่นไม่ปล่อยอันนี้มันก็
แผ่นสามแผ่นเนาะ นะครับ
มันมันมันเสียไปแล้วมัน
แต่มันใช้ต้องเอาตัวเนี้ย
อ๋อครับ
คือข้อนี้มันเสียไปแล้วมันก็
แล้วปีหน้าเขาบอกรางวัลหมื่นเยอะไปถึงหมื่น
ก็ไม่ไม่ไม่ต้องเอามาเทียบกันแล้วอย่างเงี้ย
อ๋ออันนี้ก็จะจดไว้เลยใช่ไหมครับว่า
<laughs> ครับจดไว้เลยฮะ
ปีหน้า
ทีมไหนทีมไหนใช่ไหมครับ
เราไม่ใจดีนะปีหน้า
ครับ
โอเคครับ
เดี๋ยวต้องเอา
ปีนี้
ครับ
มานี้กันอีกทีนึง
โควิด
ครับขอบคุณครับครับผม
มันนึกว่าจะเอามาขนาดนี้ไงก็โคมอ่าลำพูนแต่กี้ก็การ์ตูนนะครับอันนี้
ครับ
อันนี้เป็นอีกหนึ่งอันนะครับ
เป็น ช้างเอราวัณนะครับ
การปล่อยโคมนี้ไม่ใช่ว่าปล่อยได้เลยนะครับต้องขออนุญาตทางราชการก่อนนะครับ
นะครับดีใจนะครับสตางค์เสี่ยงกับอย่าง นะครับ เอามาเพื่อสมศักดิ์ศรีวัดพระธาตุหริภุญชัย
แล้วก็กำหนดเวลาด้วยว่า ปล่อยได้กี่ชั่วโมงนะครับไม่ใช่ว่าปล่อย
นะครับเมืองลำพูนที่เทศกาลโคมแสนดวงนะครับปีหน้านี่นายกนายกจะได้ศรัทธาท่านเจ้าคณะจังหวัดนักหน่อยคนเห็นนี่คนดีใจนะครับ
นึกจะปล่อยก็ปล่อยได้นะครับเพราะมันเป็นโคมใหญ่เนาะ
นะครับ
อันนี้น่าจะเป็นรูปช้างนะครับ
แปลมาเต็มที่นะครับขอบคุณนะครับทีมงาน ที่หลายคนนะครับเขาไม่ได้ไปสัมผัสของแท้ที่เขาสัมผัสของแท้ ในส่วนของ
ตัวนี้ใช้แผ่นทั้งหมดเจ็ดร้อยแผ่นนะครับ
อ่ะเอกไปไหนแล้วเดี๋ยวมาขึ้นตั้งเดี๋ยวถ่ายรูปนะ
ช้างเอราวัณตัวนี้
เดี๋ยวขึ้นตั้งนะ เดี๋ยวรอเดี๋ยวรอ ตบมือนะครับเป็นกำลังใจหน่อยตบมือ ทีมงานหน่อยอ่า ช้างเอราวัณแล้วเขาขึ้นละ ขึ้นละ อ่าขึ้นละช้างมีงวงเลย มาสปอนเซอร์ใหญ่เอกมาจากงวงไหม มานายกนี่ เอ๊ะ เดี๋ยวกล้องมีกล้องถ่ายมา เอาเลยเดี๋ยวเออ เอ๊ะเอ๊ะ
เอาละครับจะขึ้นแล้วนะครับ
ลง เวที อ่ะปลัดไปไหนปลัดทุกคนมา โอ้ย เออประธานสภาไปไหน มาถ่ายกัน ไว้พระองค์จะถ่ายรูปมาถ่ายใครถ่ายอ่ะ มามามาประธานสภาไปไหน ฮะประธานสภาไปไหนมา ไว้ไว้ ไว้ไว้ถ่าย โอ โอเคครับพร้อมยัง นะครับเออช้างเอราวัณ มีน้ำมีคนนะโอ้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 ท่านเจ้าคุณครับท่านเจ้ามาท่านสุเทพมาดูแลสุเทพมองไปแล้วสองหน้าจะได้หมอนะ อะไรเออ เออ เออ นะครับเขายังเดินสองกันไม่ได้ อะไรของเราเนี่ยวัน มาช่วยเป็นพิธีกรหน่อย ไอ้บริเวณไปไหนละ นะครับทีนี้นะครับเราจะ
ตัวนี้มาลุ้นกันครับว่าเป็นตัวอะไรนะครับ
มันใจหนุมานครับ มันมีแขนมีขามีตัว นะครับ กะ อ๋อเดี๋ยวมาตายกันนะนายกคุ้มคำตอบแล้ว เอาน้องๆมันเป็นโคมไฟอย่างต่างๆนะครับเราก็มาดู
ตัวนี้ใช้กระดาษทั้งหมดแปดร้อยแผ่นนะครับใช้เวลาทำสามเดือนเต็มๆเลยนะครับ
กิจกรรม นะครับ อ่าเทศกาลโคมควันปล่อยโคมลอย
สีสันสดใสมากมาลุ้นกันว่าจะเป็นตัวอะไรนะ
เออไม่เดียวครับ ใช่
สี่
ตำนานในตำนานเมืองลำพูน ในตำนาน
มาลุ้นกันนะครับว่าเป็นตัวอะไรนะ
นะครับ ไอ้หอยสัง
ไปสังก็ตำนานเมืองลำพูนนะครับอธิบุญชัยเรานะครับ
น้องคนนี้ ตำนาน เออของอะไรบุญชัยเขามีสี นะครับน้องเวทมีสีร้อยเวทมีสีนะครับที่
ตรงไหนมีรอยขาดเขาก็จะปะกันนะครับก่อนที่จะปล่อยขึ้นไปนะครับ
มานะครับสร้างเมืองลำพูน โดยมี พาหะนำมานะครับฉะนั้นในส่วนของ อาตัวนี้นะครับเจิญน้องเอมาตั้งหน้าตั้งหน้าเนี่ยเพะอันนั้นตั้งหลัง นะครับสปอนเซอร์ใหญ่ไปไหนเฮ้ ประธานสภา ฮะ เฮ้เฮ้
ตอนนี้จะขึ้นแล้วนะครับ
เดี๋ยวจะขึ้นเราจะเห็นแล้วนะ
เขาจะหันความงดงามนะครับเรา
ว่ามันเป็นตัวอย่าง
จะบันทึกภาพได้เลยนะครับเพราะว่าตอนนี้
นายกจะบอกเลยเออ
เรียกว่าสุดยอดที่สุด
ตั้งหน้าจะเพะตั้งหน้านะเพะ
วิทย์ตั้งหน้าเลยเนอะเดี๋ยว
นะครับ ตั้งหน้าเพะ จะขึ้นแล้วเด้อ
ขึ้นแล้ว
จะขึ้นแล้วเด้อ มาดูความยิ่งใหญ่ของโคมแสนดวง อ่าความยิ่งใหญ่ของกรมร้อยขวน ปีนี้ นะครับนายกหักไปอยู่แล้วผมยึดกล่าวรายงานมาได้เลยก้า นะครับ
ครับ
ความยิ่งใหญ่นะครับ อันนี้อ๋อเริ่มหูเลี้ยงว่าเป็นอะไรอย่าง ฮะ
ช่างช่างช่าง
ฮะว่าเป็นอะไรอย่าง ฮะหัวใจ ในตำนานนะครับเดี๋ยวมันพกขึ้นก่อน เดี๋ยวคนแต้คนภาคกลางคนหมูนะพก
สวยงามมากนะครับเราจะขึ้นดูแล้วเด้อ
ไทยรางวัลนะอันนี้ห้องนกหัสดีอันนี้นกหัสดีลิงเนอะ
ช้างเอราวัณช้างเอราวัณนะครับ นี่
อ่า
ช้าง
โอเค
ค่อยๆค่อยๆเด้อใจเย็นนะครับ
ใจเย็นๆนะครับอันนี้นกหัสดีลิงเนอะ
ใจเย็นมาต้องฟังนะครับ
นะครับนายกถือนะ
สุดยอดเลยนะ
สุดยอดนะครับสุดยอดเนาะ
สุดยอดเลยนะครับ พี่น้องเมืองลำพูนเราด้วยหันนะครับ
อ่าจะขึ้นแล้วจะขึ้นแล้วจะขึ้นแล้วนะครับใกล้จะขึ้นแล้ว
โคมไฟซีเลยนะ ใกล้จะขึ้นแล้วนะครับ คอยรุ่นนะครับตั้งจิตฐาน
ทีมงาน อันนี้นกหัสดีลิงในตำนานนะครับไม่ว่าทุกแจ๊ค
ช้าง น่าจะเป็นช่างมงคลนะ
ฮะทุกแจ๊ค
ช้างมงคล
นกหัสดีลิง
งามเลยเนาะงามเลยเนาะ
นะครับ ที่ไว้ตามโคมไฟนะครับสัญลักษณ์โคมไฟของเทศบาลนะครับที่เป็นนก
ลงคำสดีนะครับ
อันนี้
ตัวนก
ที่ฐานโดย
ค่อนข้างตัวใหญ่นะครับปล่อยยากหน่อย
ที่เพิ่นสร้างสรรค์นะครับนายกผมเนี่ย
เอา
อ่า
เอาละครับคอยรุ่นนะครับตอนนี้ใจเย็นนะครับกรรมการทุกท่านโปรดทราบนะครับ
เอานะครับมันขึ้นเลยนะ ใจเย็น เออเดี๋ยวเอาของตั้งไว้หมอสกรรมเด้อเพราะว่า
เอามุมงามๆมาเด้อเอามุมงามๆนะครับบันทึกภาพโดย
มันจะได้ถ่ายรูปถึงประวัติศาสตร์ นะครับดังนั้น
นะครับ
นะครับในส่วนของอ่าโคม
หมุนไปหมุนมาครับท่านจะคนสีไปบันทึกภาพเลย
ตัวใหญ่นะครับ
ไป คุณนะครับ
ตัวนี้ผมว่าขึ้นยากสุดละ
ท่านส่งเสริมสนับสนุนเต็มที่นะครับสำหรับประเพณี โคมแสนดวงหมุนมุมครับมุมมุมเอามุมมันงามๆเนี่ยหมุนไปดีๆ
หมุน
เข้าสู่วงกลมนะครับ
อ่ะหันเลยครับ
หันไปตามพระธาตุก็ได้ หันมุมนะครับบันทึกภาพนะครับ นกหัสดีลิงเนาะช้างนกหัสดีลิงนะ งดงามมีหางตัวเองนะครับกระนกลายกระนกสวยงามมากนะครับ ลวดลายสีสันดี ทำยากปีหน้าเอาพันหนึ่งเลยเนาะ
อ่าปีหน้าเงินรางวัลหมื่นห้านะครับ
นะครับ หมื่นห้านะครับเงินรางวัล
อ่าหมื่นห้า
สลาเขารับทราบนะครับเงินหมื่นห้าเนี่ยปีหน้านะ
ขึ้นแล้วนะครับ
หมื่นห้านะเออ
บอกต่อๆกันไปตัวเอง
เออ
นะครับ
สลาเป็นคนบอกเองนะครับ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
หมื่นห้านะครับใจเย็นใจเย็น
เออเดี๋ยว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 
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
นะครับ
เดี๋ยวใจเย็นใจเย็น
ยังครับ
สบาย
พอ
ยังยัง
สบาย
มันจะขึ้นมาขึ้นนะครับ
อ่า
ขึ้นไปเดี๋ยวรอลมกำเนิดรอลมอยู่ตอนนี้ลมมาอยู่ครับ
นะครับ เนาะ
ลมแรงครับ
รอลมแป๊บนึงนะครับ
นกหัสดีลิงมันหายหน่อยนะทำไปเหรอ
รอลมนิ่งกำเนิดนะครับ เพราะว่าลมนี่เรา
เนาะ เอา
ตัวนี้ปล่อยยากมากครับเนี่ย
มันขึ้นลงมาจากทางนะครับ รอลมนิ่งแป๊บดึง
แกว่งไปแกว่งมาลมมันแรงครับ
เนี่ยเราจะได้เห็นนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่ง
รอลมสักกำนะครับลมนิ่งกำเดียวตอนนี้ลมมาอันตรายนะครับ
งานเทศกาลโคมแสงดวง แล้วก็การประกวด
ประคองประคองไปก่อน
นะครับ โคมแฟนซีของเมืองลำพูน
สลาเฮาประคองไปก่อนนะครับรอลมมันนิ่งแป๊บหนึ่งนะครับตอนนี้ลมพืชมานะครับลมพืชมาอันตรายนะครับ
นะครับโดยใช้ โคมควันและโคมธรรมชาติเพราะ ตัวมันใหญ่
ประคองแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวรอลมมันนิ่งแป๊บหนึ่งนะครับ ถึงจะปล่อยได้นะครับโอเคเนาะ เอาพร้อมเราทำการจุดนะครับขึ้นนะครับสู่ทะยานสู่เหนือฟ้าหน้าบัดนี้นะครับปรบมือได้ด้วย
ไปแล้วครับ
โอ้
โอ้สุดยอดครับสุดยอด
โอ้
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 สุดสุดยอด
โอ้ช้างนกหัสดีลิงครับ
โอ้
นกหัสดีลิง
โห
ร้อยผ้า
สุดยอดสุดยอดครับ ปรมาจารย์เรื่องที่นะครับ
เออ
อยากขึ้นไปเหนือผ้า
เออ มันงามแต่แต่นะ
โอ้
งามแต่แต่ตบมือนะ
กรรมการพอดีๆเลยกรรมการเอานะ
เออเออ
พอดีๆงามขนาดเหนือพระธาตุถูกต้อง
เออ มันงามขนาดนะ
สุดยอดเลยนะครับ
เออ เนี่ยได้ยังไงนี่ยกว่านะเออสุดยอด สุดยอดเลยนกหัสดีลิง
ปล่อยหางเรียบร้อยนะครับสิ้นสุดการให้คะแนน
ใคร ใครมามาแล้วเสียใจนะครับใคร
สุดจริงครับอันนี้
สิ้นสุดการให้คะแนนต่อปล่อยหางนะครับ
มามาแล้วปีนี้ นะครับในการชม งานเทศกาลโคม
ลำดับต่อไปเข้าสู่สนามได้เลยนะครับเพื่อไม่เสียเวลา
งามขนาดนะครับ
ครับผม
ในการอันนี้กี่แผ่นช่างใหญ่สลา
ห้าร้อยอ่ะ
อันนี้ห้าร้อยอ่ะ ฮะ
ตัวนี้ตัวสุดท้ายนะครับ
เจ็ดร้อยฝาแปดร้อย
ประมาณสามร้อยแผ่น
ตัวนี้ตัวสุดท้าย
แปดร้อยพี่แดงแปดร้อย
แปดร้อยเนาะ
แปดร้อยแผ่น
ตัวนี้ใช้ทั้งหมดแปดร้อยแผ่นนะครับ
แปดร้อยดูแล้วมันตัวยัง
แปดร้อยแผ่นนะครับเนาะ
แปดร้อยแผ่นนะครับดู
แผ่นละสามบาทเนาะเดี๋ยวดูกระดาษแปลงเนาะ
เออกล้าที่ตัวห้าพันนี่นะ
กระดาษแปลงนะครับ นะครับ
สี่เดือนนะครับ ติดนะใช้เวลาสี่เดือนติดพี่แจ๊ค
ตัวนี้ใช้เวลาสี่เดือน
อันนี้แปดร้อย
วันหลังมาสอน มาสอนพี่น้องลำพูนทำห้องกันเนาะ แล้วก็น่าจะ แต่คือมันขึ้นดีขึ้นงามหมด
ครับ นะครับ หนึ่งเดียวในประเทศไทยนะครับ
กอกกอก
นะครับที่
ตัวลิงตัวลิง
ใน งานเทศกาลโคมแสนดวงใช้ กระดาษประมาณแปดร้อยแผ่น นะครับที่บรรจงต่อ นะครับ อ่า เดี๋ยวขึ้นแล้วตายเดินตัวอย่าง
อ่า
ตัวอย่างนะครับ
อันนี้เป็นโคมแฟนซีนะครับ สุดท้ายนะครับสำหรับวันนี้
ท่านประธานสภามาทเพ
ปิดงานเลยนะครับ แฟนตาซีสวยงามมากนะครับ
นะครับเราปล่อยช่วงระยะเวลากลางวันแล้วก็
ตัวสุดท้ายนี่จะเป็นหนุมานนะครับ
ใจโคมพลังธรรมชาติ
ดูกันว่าจะสวยขนาดไหน
นะครับอันนี้เอ๊ะเอ๊ะเพื่อเอาลูกปูนไปเป็นห้องลูกปูน นะครับค่อยๆขึ้นแล้วครับ
นะครับค่อยๆขยับนะครับ
มาเริ่มเป่าแต่ละโคมนี่นะทำด้วยใจนะครับใช้ ใช้เวลาประมาณสามเดือนตรงนี้ค่อยๆติดนะครับแล้วก็ทำพร้อมทีมงานในการที่มาแข่งขันประกวดเทศกาลโคมแสนดวงที่เมืองลำพูนนะครับร่วมกับวัดพระธาตุร่วมกับทางเทศบาล
ค่อยๆตกนะครับใจเย็นนะครับค่อยๆขึ้นนะครับขึ้นอยู่
โคมแฟนซีนะครับ ค่อยๆขึ้นแล้วนะ
ลมต้อง
นะครับ
ขึ้นแล้วครับ
นิดหน่อยนะครับ
หนุมานนะครับ
ตอนนี้ลมกำลังนิ่งนะครับโอ้
ความยิ่งใหญ่ของโคมเทศกาลโคมแสนดวง
โอมลมกำลังนิ่งนะครับ หนุมานยิ้มนะครับนี่สวยงามนะครับ
เมืองลำพูนนะครับ ครับ
หนึ่งเดียวในโลกนะครับหนึ่งเดียวใน
งามสวยงามนะครับ ในโลกที่ด้วยความศรัทธา
สวยงามมากนะครับถวาย
ของชาวบ้าน
พระเจ้าหริภุญชัยเฮานะครับ
นะครับ พ่อแม่พี่น้อง
ถวายพระเกศแก้วจุฬามณีเนื่องในวัน
ทั้งหลาย นะครับทางหน้าพี่เพชรนะครับทางหน้าพี่เพชร
เดือนยี่เป็งนะครับประเพณี ลอยกระทง
อ่าเป็นหน้าไปคุณนะครับ
ของเมืองลำพูนเฮา
อ่าเป็นหน้าออกเลยเป็นหน้าไปเพชรมันจะเป็นหน้าไปทางเพชร
บิดหน้าไปทางพุท หันหน้าไปทางพระธาตุโอเคเนาะ
อ่าทางมาได้
โอ้สวยงามมากนะครับหนุมานสวยงามนะครับนี่
นะครับ อ่ามานะอ่าเทศกาลโคมแสนดวงของเมืองลำพูนนะครับ
โอ้ สลา เราต้องฟังนะครับวันนี้ สุดท้ายแล้วเราต้องรีบนะครับ
ค่อยๆสุดท้าย
สุดท้ายแล้วเอามันเต็มที่เลยนะครับ
สุดท้ายเต็มที่ให้เอ๊ะ
สุดท้ายแล้วให้มันขึ้นงามๆนิ่งๆนะครับ เอาตัวสุดท้ายแล้วประทับใจหน่อย
ในเทศกาลโคมแสนดวง นะครับที่เมืองลำพูนเรานะครับเป็นตัวสุดท้ายเป็นหนุมานนำโชค นะครับสำหรับ พ่อแม่พี่น้องชาวบ้านนะครับอันนี้คือหนุมาน นะครับ อ้าวขอตบมือทีมงานนะครับพ่อแม่พี่น้อง
ขอตบมือด้วยนะครับที่มันจะปล่อยด้วยนะครับ
ตบมือได้ครับจะปล่อยแล้วนะครับ
ตามที่ที่ฐานนะครับขอเออไปถึงซึ่งพระเกศแก้วจุฬามณี
นะครับ ช่วยกัน
สรีมหาถวายตาม
อธิษฐานนะครับ
ในวันนี้นะครับสาธุสาธุสาธุ
โอ้ งามขนาด
โอ้ขึ้นตรงนะขึ้นตรง
สุดยอด
โอ้ตัวนี้ขึ้นดีครับตรงทิ้งเลย
สวยงามนะครับ ตรงแบบนี้เบี้ยว โอ้สุดยอดสุดยอด
นะครับฝีมือของคนจังหวัดลำพูนเรา ร่วมกันสร้างสรรค์นะครับเครื่องบินซาบาทไหนมันเก็บเลย นะครับนะครับ
นะครับ รถไปครับนะครับไปดูแกนะครับ
ความยิ่งใหญ่ นะครับในเทศกาลโค แสนดวง ของเราคือ นะครับประตูลูกหนุมานตัวสุดท้าย ที่ เรามาการกันนะครับ
ไปครับลากันด้วยภาพบรรยากาศ
ทางเทศบาลปูนและนายกของอุทัย
งานโคมแข่งขันโคมพระธาตุ
ต้องขอขอบคุณ ทีมงานทุกท่านทุกคนและพี่น้องประชาชนที่มีศรัทธาปีหน้ามาเจอนายก
วัดพระธาตุลำพูนนะครับเจอกันในคลิปต่อไปครับผมขอบคุณที่เข้ามารับชมในคลิปนี้ครับผม
รางวัล รางวัลหมื่นห้า เนอะโอเคเจอไม่ได้เออ นะครับจะ